น,นี้เป็นครั้งที่64ตรงกับวันที่12มกราคม2569ข้าพเจ้านิสารัตอุนริศขอเป็่งวาจาสาธยายพุทธมนตถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระคำปฏิเทวราเจ้าองค์หลวงปู่สําเร็จลูนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจ,จินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปนี้ บทที่หนึ่งบทสวดชมนุมเทวดาสมันตาจักวารีสุอัตรากัจันตุเทวตาสัตธรมมมุนิราชัสสุนันตุสักขโมคะถังสักเกาเมจารุเปคิริสิการาตเตจันตลิกเกวิมานีทีเปรัตเจจกาเมตารุวานักะหาเนเคหะวัตุเมหิเกเตภูมมาจายันตุเทวาชลธาลวิสาเมยักกะคันทพานาค่ะติดทันตาสันติเกยังมุนิวรรวาจนางสาธโวเม สุนันตุธรรมสวรรคการโลอายามพัททนตาธรรมสวรรคการโลอายามพัททนตาธรรมสวรรคการโลอายามพัททนตาบทที่สองบทสวดนามการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สามบทสวดสัจจกริยาคาถานัตถิเมสรนางอัญยังพุทโธเมสรนางวรังเอเตนะสัจจวัชเจนะสติเมหูตุสัพพธานัตถิเมสรนางอัญยังธัมโมเมสรนางวรังเอเตนะสัจจวัชเจนะสติเมหูตุสัพพธานัตถิเมสรนางอัญยังสังโฆเมสรนางวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหูตุสัพพธา บทที่สี่บทสวดมหาการุณิโกนาโทถีิอาธิกาคาถามหาการุนิโกนาโทอัตถายาสัพพานินางปุเรตวะปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจวัเจนะมาหุนตุสพุปปัตถวามหาการุนิโกนาโทอิทายาสัพพานินาง ปุเรตวะปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมาหนตุสัพพุปตะวามหคคาโรณิโกนาโทสุขายะสัพพปานินังปุเรตวะปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมาหนตุสัพพุปตะวาบทที่ห้าบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมายังภะควา สักเกสุวิหารติกะปิละวัตุสมิงมะหาวเนมะอาตาภิกุสังเขนะสัตทิงปัญจมาเตหิภิกุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสสะหิจารโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติพระขวันตังทัศนายาภิกุสังคัญจะอัตโกจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาโอสิอายังโขพระขวาสัสเกสุวิหารติกะปิละวัตุสมิงมะหาวเนมะอาตาภิกุสังคัญจะสัตทิงปัญจมาเตหิภิกุสเตหิสัพเพหิ วอรหันเตหิทัศหิจารุกทาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาโหติพระคะวันตังทัศนายาพิขุสังคันจัยันูมามยมปิเยนะพะคัว่าเตนุประสังกามยามาอุปะสังกามิตวาพระควะโตสันติเกัปเจกคาถาภัสสยามาติอตโคตาเทวตาเสยยะถาปินามาพระละวาปุริโสสัมมันทิตังว่าภาหังภาษาเรยยะภาษาทิตังว่าภาหังสัมินเจยยะเอวะเมวะสุทาวาสสุ เทเวสุอันตรหิตาพระเข้าโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาพระเข้าวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตตังสุดเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระเข้าโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยอภวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหอิมังธรรมะสมัยยังทักกิตาเยวะอราชิตาสังคันติอัตโขอราเทวตาพระเข้าโตสันติเกอิมังคาถังอภาสี ตัตระพิกโวสมาทะอังสุจิตตังอัตโนอุชุกมังคังสุสารทิวะเนตานิคะเฮตวาอินเทริยาละกันติปันทิตาติอัตโคอั布拉เทวตาภะเกวโตสันติเกมังคาถังอภาสสิเชตวากีหลัง เชตวะปารีขังกินทักีลังโอหัจมามีจาเตจดันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอราเทวตาภะกะโตสันติเกอิมังคาต่างอภาศีเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตฆมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวะกายังปาริปุเรสานตีติอัตโคภะกะวาพิกขูอามันเตสีเยภูเยนาภิกขวี ทัศสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนายพิกุสังคัญจะเยปิเตพิคเวอเหสุงอติธรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภะขวันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเยสุงเสยยะถาปิไมฮะหังเอตระหิเยปิเตพิขเวพวิสันติอนาคตามัตทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีพระขวันตานางเอตัปรมายวเทวตาสานิปติตาพระวิสันติเสยยะตาปีไมหังเอตระหีอาจิกิิสามิภิกขเวเทวกายานางนามานิกิตายสามิภิกขเวเทวกายานางนามานิเทศิสามิภิกขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาทะสาธุกังมณสิกโรทภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิโคพระขวโตปัจัตโสสงพระขวาเอตัทโวจะ โลกะมนุษกสามิยัตถภูมาตัทสิตาเยสิตาคิริขปังปะหิตตาสมาหิตาปูตสีหาวัสลีนาโลมหังสาปิจัมพุโนโอทาตมณะสาสุทธาวิปัสนมภาวิลาพิโยปัญจสเตยตวาวันิกาปิลวัตเวสาโตอามันตยิสัตถาสาวกิสสนเนรติเทวกายาวิกันตาเทวิชนาตาพิกวะเตจอัตปามะกะรงสุทวาพุทธศสสสนาัเตสัมปาตุระหุยานังอมนุษะาัมทัทฉนัง อเปเกสตามัตทะงสหัสสังอิทะสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทสุมอเปเกสตามัตทคงที่สาสปาพุตธาอาหมตันจัดสัพพังอภิญญายะววะกิตวานัจขุมาตาโตอมันทยิสัทธาสาวเกสาสนิรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตาภิกขโบเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปปุปโสสัตตะสหัสสาวัยขาคุมมากาปิโรทวา อิติมันโตชติมันโตวนาบันโตยสัสิีโนโมทะมานาพิกามงพิขุนังสัมิติวันังชาสหาสาเฮมะวตายกขานานาตะเวนิโนอิติมันโตชติมันโตวนาบันโตยสัสิีโน โมทะมาณาภิกามุงพิขุนังสมิติวนังสาตาคีราติสาหัสายักขานานาตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสจีโนโมทะมาณาภิกามุงพิขุนังสมิติวนังอิเจเตโสราสสาหัสายัานานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสจีโนโมทะมาณาภิกามุงพิขุณังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายัานานาตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสจีโนโมทะมาณาภิกามุงพิขุนังสมิติงวนัง กุมภิโรราชคิโกสุปาคัสสมิติงวานังปุริมันจาที่สังราชาวิทัตราโตภาษาสติคันทพานังอธิปติมหาราชยศิโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทนามาภาลาอิทิมันโตชุติมโตวนาวันโตยศติโนมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมมิติงวานังทักกินี ทักขีนันจ่าที่สังราชาวิรุโนตปัสติกุมพันธานังอาทิปติมหาราชายสัตสิโสพุทธะปิตัสสะพระโวอินทนามามาภลาอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตยสัตสิโนโมทามนาอภิกามุพิกูนังสัมพิจิงวานังปัจจิมันจ่าที่สังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอาทิปติมหาราชายสัตสิโสพุทธะปิตัสสะพระโวอินทนามามาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนมันโตยศัจิโนโมทมานาภิกามุมพิขุนังสมิติวังอุตรันจ่าที่สังราชากุเวโรตัสาสติยักานังอาิปฏิมะอาราชายัสสิโสปุตธปิตัสสาภโวอินทนามามะพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนมันโตยศัจจิโน โมทามนาภิกาโมภิควังสมติวนามปุริมาทิสังทัตตะรตโตทักกิเนนาวิรุณังโกปัจจิเมนาวิรูปะโคกุเวโรุตระังทิสังจะตาโรเตมะอาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตละมาณาอัตังสุวเนกาปิลววตวีเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายาคุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามาเศโตจะกินุคันทุนิคันทุจะ ปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูตจมาตาลิจิตาเสโนจะคันทัพโณโลราชาชนโสภพอาคูปัญจสิโคเจวติมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพปาสหราชุพิโมทมานาภิกามุงพิขุนางสมิติวนังอาทาโคนาภาษานาคาเวสาลาสาตตาสหัตตจักกาลัมภัสตตาลาอาคูปายาคาสหราติพิ ยามุนาตตรัตาจักอาคูนากายัสสิโนเอราวัณโมะอาณาโคโสปะคัสมิติวันังเยนาคราเจสหาสาหรันติทิปาทิชาปักขีวิสุทธจัคโคเวหายาสาเตวนะมัจัปตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสีสุปันาโตเกมามกาสิพุทโสันหาหิวใจอุปวะหยันตานาคาสุปนาสารนามักังสุพุทธัง ิตาวจิระหัตเธนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสดีเตอีทิมโตยศสิโนกาละกัญจามาหาพิสมาอสุราธานะเวฆาสาเวปจิติสุจิติตะปะหาราโทนมุจีสหะสตันจะบผลิปุตตานางสพเพเวโรจนามกะสันในหิตวาพลิงเสนางลาหุพัทมุปักขมูสามารถโยธานิพัันเตพิ่ขูนางสมิติมวนังอาโปจเทวาปัทวีจะ เตโชวายโยตทาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมใจยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายัสสิโนทัศเสตทัศสถากายาสเพนานัตวันิโนอิทิมันโตชติมันโตวนวันโตยัสสิโนโนทามานาภิกาโมวิคุณังสมิติวังเวนทูจะเทวาสาลีจั อาสมาจัทเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาจันสุริยสูสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักตัดตานิปุรักิตวาอาคูมันทวลาหกาวาสุนางวาสโวเสโตสักโกปัคัปุรินทโธทัสเสตทัตสัธากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมโตชุติมันโตนะวันโตยศสิโนโมทมานะอภิกรมุภิขุนังสมิติวานังอาอท้า ูสาปูเทวะชละมะกิสิขาริวะอริตก,กาจโรชาจัฏหูมาปุภนิภาสีนโนว,วรุณาสาหธรรม,มาจัจจุตาจะอนิชากาสุเรยะรุจิลาอาคูวาคูวาสาวรนิสินโนทัศเศตษทัศสถากายาสาเพนานาตตาินโิโนอีที่มันโตชุติมันโตนะว,นนวันโตยะสีโนโมทามานาพิกามุพิขูนางสมิติวนาง สมานามัอาสมานามานุสสามานุสุตมะคิตาปทุสิกาอาคูอาคูมนุปทุสิกาอัฏฐาคูหัรโยเทวายเจจลูหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสิโนทัศเสตทัสถากายาสเปนานัตะวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตอนามันโตยะสัชสิโนโมทามานะอภิกรรมงภิกขุนางสมิติวนังสุขากะรุมหาอรุณาคูเวคันสาสหะโอทาตคหาปามโมขาคูเทวาวิจักระดสัทธามัตตาหารักขจา มิศกาจายัสิโนฐานยังอาคาปัญโนโยทิสาอภิวัสติท่าเสตทัาสถากายยาสเพนานะตะวันิโนอิทิมโตจุติมันโตวอนามันโตยาสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุณอนสมิเตวานัง เคมียาตุสิตายามากตะกาจายัสสิโนสัมพิตะการามเสตาโชตินามาจอาสวะนิมานารติโนอาคูอตาคูปรนิมิตาทัศเตเตทัศตากายาสัพเพนานตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยะสสิโนโมทามนาภิกกมุพิกูนางสัมิติวนางสัตเทเตเทวานิกายาสัพเพนานตตะวานิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยเอ เจเจสัพเพอภิกันเตสิณเตเตเวสัพรามเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกันหัดสามัญทิยังเอถากันหัดฐาพันธัตตาดาเกนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลสุตตมาจันทังวะอจิตาติตังสัพรมาปรมตโตจัตปุตตาอิทิมาโตสังหสันนังกุมารโอติสตาจัโสปาคัสสเมติงวันังสหัสสัพรมโลกานังมหาพรมาพัตตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโน ท้าเศรษฐาอิสระอากูปัญจเจกวัสสวัตติโตเตสันจามัชโตอาคาหาดิโตบริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทวีสัพพามเกตเดี๋ยวอีกอีกนานึงสวดมนต์อีกนานึง เอถาคันหัตถาพันทัฐถาราเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตถาโกจินังอิติตัตถามะอาสีโนกันหาสีนางอเปสยตาปานินาตะละมาหัจจะสร้างกัตวานะเพระวังยัถาปาวุสโกเมโคฐนยันโตสวิจุโกตาทาโสปาคปัจจุทาวติสังกุโตอาศัยยงวสีตันจะสัพพังอภิญญายาวว่ากิตวานะจักุมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวกีสัสเนรเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาทาภิขโว เตจะอาตับปามกรุงสุตตาบาพุทธศาสนังวีตราเคหิปกามมงในสังโลมัมปีอินชยุงสัพเพวิชีตตาสังคามะพะยาติตาญาสัชสิโสโนโมทันติสหภูเทหิสาวกาเตชะเนสุตาติ